สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องส้มกิน อากาศร้อนๆนี้คิดอยากกินชานมไข่มุกเลยค่ะ ร้านที่แนะนำวันนี้ ร้านนี้เลย
Aha.
ฟูกุมัทฉะค่ะ
Wow!
น่ากินทั้งนั้นเลย ว้าว ทางร้านมีเมนูเครื่องดื่มและท็อปปิ้งให้เลือกเยอะแยะมากมาย ใครที่ชอบกินครีมชีสก็มีนะคะ และชอบมากที่สุดเลย ชานมไข่มุก ว่าตัวชาเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ และเมนูที่สั่งก็จะเป็นชานมไข่มุก ตัวชานมขอหวาน 50% นะคะ เพราะเวลากินคู่กันกับไข่มุกเนี่ย มันจะกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ได้รสชาติของตัวชา ได้มาแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลย อยากกินแล้ว อดใจไม่ไหว ไม่รอช้า ไปกินกัน อย่าลืมทุกคน ร้านนี้เลยฟูกุมัทฉะ